สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงดาวพระพฤหัสนะคะ ที่จะย้ายในวันที่ 19 เมษายนนี้ ซึ่งดาวพระพฤหัสนะคะ ถือเป็นดาวใหญ่นะคะ เป็นดาวตรีเทพ เป็นดาวหัวหน้าดาวศุภเคราะห์ฝั่งดีนะคะ เป็นดาวครุหรือดาวครูนะคะ ของเหล่าเทวดา ซึ่งจะทำการย้ายจากราศีมีนไปยังราศีเมษนะคะ แล้วการย้ายในครั้งนี้นะคะ จะไปดำรงตำแหน่งราชาโชคด้วยนะคะ ราชาโชคนะคะ ก็คือมีโชคดั่งราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสนะคะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ประมาณ 1 ปีนะคะ แล้วก็การโยกย้ายในครั้งนี้นะคะ ส่งผลอย่างมากกับทั้ง 12 ราศีเลยค่ะ แล้วกว่าที่จะย้ายกลับมาในตำแหน่งเดิมแบบนี้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาทั้งหมด 12 ปีเลยทีเดียวค่ะ ถือเป็นโอกาสดีของหลายราศีนะคะ เลยไม่อยากให้พลาดโอกาสที่ 12 ปีมีครั้งค่ะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางนะคะ แล้วก็เป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่มารับฟังนะคะ ปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นของชีวิตของคุณค่ะ ก่อนรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ THE PAYAKORN ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะให้ทุกๆท่านพลาดการอัปเดตเรื่องดวงค่ะ การเอาชนะดวงชนะชะตาด้วยการรู้ก่อน เตรียมตัวก่อนดีที่สุดค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูเทียบวันเกิดของท่าน กับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาชาวราศีสิงห์จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร มาฟังกันได้เลยค่ะ ราศีสิงห์ดาวพฤหัสย้ายครั้งสำคัญในรอบ 12 ปีนะคะ งานเด่นคิดแต่เรื่องงาน ใจหาแต่เงิน ราศีสิงห์นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าอ่วมค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งมรณะนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ข่าวดีมาแล้วค่ะ 19 เมษายนนี้ค่ะ ดาวพฤหัสย้ายค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ผู้ใหญ่ให้โทษค่ะ ทำอะไรก็ผิดในสายตาผู้ใหญ่ในสายตาหัวหน้านะคะ โดนถูกจ้องจับผิดตลอดนะคะ เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เหม็นหน้าก็ว่าได้ค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะป่วยเจ็บๆออดๆแอดๆนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ อะไรที่คาดหวังก็ผิดหวังไปหมดเลยค่ะ ช่วงที่ผ่านมาก็เบื่อๆเซ็งๆนะคะ หรือเรียกว่าเจ็บมาเยอะก็ได้ค่ะ แต่ต่อจากนี้ค่ะ หลังวันที่ 19 นี้นะคะ ดาวพฤหัสย้ายจากมรณะนะคะ ไปอยู่ตำแหน่งสุภะค่ะ สุภะแปลว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์ค่ะ กำลังจะมาแล้วนะคะ อยากจะให้อดใจรอนิดนึงค่ะ อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ จะต้องลงมือทำค่ะ ไม่ต้องรอวันที่ 19 นะคะ ให้ทำไปเลยค่ะ การงานนะคะต้องยอมรับว่างานหนักค่ะ เป็นช่วงที่ต้องลุยงานนะคะ อยากจะให้สนุกกับงานค่ะ เพราะว่าทำแล้วมันจะได้ดั่งใจนะคะ การทำงานเนี่ยจะได้ตามเป้าค่ะ ผลงานน่าเป็นที่พึงพอใจนะคะ ช่วงนี้ก็จะสนุกกับงานมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆ แล้วคุณก็จะทำสำเร็จด้วยค่ะ สำหรับการเงินค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากงานนะคะสำหรับพนักงานออฟฟิศข้าราชการนะคะ จะได้เงินจากงานที่ทำค่ะ ส่วนเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้านะคะ มีช่องทางลงทุนใหม่ๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ ถ้าคุณลงทุนก็จะได้เงินนะคะ อาจจะเกิดการขยายงานขยายกิจการได้นะคะ มีเกณฑ์ได้อาชีพเสริมด้วยค่ะ หรืออาจจะมีงานพิเศษเข้ามาทำให้คุณได้เงินพิเศษเพิ่มมากขึ้นค่ะ ความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับคู่ครองได้ มีงอนกันนิดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้สนใจแต่เรื่องงานก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นน่ะถ้าคนโสดนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าช่วงนี้ให้ลุยงานก่อนดีกว่าค่ะ เป็นช่วงที่สนุกกับงานนะคะ สมองจะได้คอนเซนเทรตเรื่องงานโลดแล่นไปได้ด้วยดีค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง THE PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ